ฉี่ของตัวอื่นก็ โหต้องซ้ำรอย เดี๋ยวกลับไปต้อง ให้เปาเตรียมน้ำเลย ชอบท้าทายระบบใช่ไหม พอแล้วไป เดินฝั่งนู้นกลับแล้วไม่เอาไกลแล้ว พอแล้วลูก ไม่ต้องไป โอ้โหนี่ เรี่ยวแรงไปเอามาจากไหนเนี่ยฮะเธอ วิ่งพอสมควรลูกไม่เอา รู้ว่าเก่งรู้ว่าแจ๋ว ฉี่ฉี่ฉี่ ฉี่ใส่ ยังข้องใจ ยังข้องใจ กบ เนี่ย เวลาเขาคุยเนี่ยสูดังไอ้แรงมากเลย แต่เวลาเราแตะเท้านิดเดียวจะเช็ดเท้าเช็ดอะไรเขา ร้องร้องร้องอะไรนี่เห่าอะไรลูก อะไรเห็นอะไรลูก เห็นอะไรมองอะไรลูกมองอะไร มีอะไร ไปลูกอย่าท้าทายระบบไปกลับบ้านลูก เว้ยหกเอ้า เอาสภาวะแม่มองยังมองอีกไม่ต้องมองแล้ว อย่าไปสนใจ ใครก็ช่าง เรามานี่ เรามานี่เลย รถมาเร็ว สวัสดีทุกท่านนะครับ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ น้องจะไป ที่หนองจาน นะครับแล้วก็หนองท่าแก้ว น้องจะไปเยี่ยมเด็กๆที่หนองจาน จังหวัดสระแก้วนะครับ อะไรลูก ไม่เข้าแล้วไม่เอา ริมริมพอลูกแมว ริมริมพอ มองอะไรลูก ไป วันนี้เขานั่งรออยู่ตั้งนานเนี่ยสงสารเขา เพราะว่าตอนประมาณสัก ปอบอกประมาณ4 โมงกว่าพาเขาออกมาฉี่ละ แต่เขายังไม่ได้วิ่งไง ก็เลยอ่ะให้เขาวิ่งซะหน่อย เดี๋ยวก็กล้ามเนื้อจะเป็นโปลิโอซะ เขาเจอไหม นี่เขาเจอถุงข้าวเขาดมแล้วเขาก็ไม่สนไม่เหมือนเมื่อวันก่อนไป ไปลูกไป เป่าเตรียมน้ำมาเลยนะเป่า น้ำเย็นไม่ต้องมาก แล้วก็ดูดิ ถึงบ้านนะความฟอร์ม เขาจะไม่เข้าบ้านเขาจะนั่งใหม่ตรงบันได แต่วันนี้ก็ต้องให้เข้า เดินเอื่อยกันลูก เป็นไง เรี่ยวแรงยังเหมือนเดิมไหมลูก เฮ้ย มองหน้าบ่อยๆมีอะไร ใส่พ่อถึงบ้านยังเนี่ย เหนื่อย ปกติเดินไม่เคยมองหน้าเลยเฮ้ยวันนี้มอง 3-4 รอบแล้ว มีอะไรหลายทิศฮะ เหนื่อยเหรอลูก หรือว่าไม่แน่ใจว่าใครจูง สงสัยจะเหนื่อยจริง ไม่แวะไปทางนู้นเลยปกติจะเลี้ยวไปทางนู้นด้วย นี่จะมุ่งเข้าบ้านอย่างเดียวไป อยู่น้ำอยู่น้ำ ไปลูกไป ขึ้นมา ไม่ต้องแวะนะลูก ไปเข้าบ้านกินน้ำเร็วมาเร็ว เร็วกินน้ำนี่เร็ว ไปเร็ว เปา เอาน้ำให้เปลี่ยนนายด้วย เอาน้ำให้เปลี่ยนนายด้วยใส่น้ำแข็ง2ก้อน เนี่ย โอเค เรียบร้อย ไม่เหนื่อย สบายสบาย แต่กลัวเขาไง เราไม่เหนื่อยหรอก แค่นี้จิบจิบ จิบจิบ โอเค โอเคนะครับขอบคุณมาก ที่เป็นห่วงน้องนะไม่หมดนะไม่หมดแรงไม่หมด ไม่หอบครับ หืดอย่างเดียว ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยสบายสบายครับ สบายเลย ที่น้องเข้าไปแล้วเดี๋ยวสักพักก็ให้เขาหายเหนื่อยก่อนแล้วก็จะเอา กระดาษเช็ดชู่เปียกนะครับที่เป็นของสุนัขโดยตรงนะครับก็จะเช็ดตัวให้น้องเขา นะครับก็ต้องกลัวว่า น้องต้องสะอาดเพราะว่าเราต้องไปกอดต้องไปหอมต้องไป ฟัดเขาอะไรเขาเนี่ยแล้วเขาจะ นี่ไงมีคนถามหนูว่าหนูอยู่ไหนเนี่ย หนูอยู่นี่ใช่ไหมลูก โอ้ รูปหล่อของพ่อ รูปหล่อ ไอ้ตูด ไอ้ตูด ตูด พอแล้วลูก นี่ก็หอบแหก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  ใช่ไหมตูดหมาตูดหมาตูดหมานี่ตูดหมานี่ หอบแหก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 เลยเนี่ย โอเค โอเคครับเดี๋ยว เข้าบ้านวันนี้วันพระนะครับก็ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วย เดี๋ยวคืนนี้สวดมนต์นะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ สาธุครับสาธุแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวไลฟ์สดที่อยู่ หนองจานให้ดูนะครับบรรยากาศน้องเด็กๆทั้งหลาย นะครับ ว่าเขาจะมีความสุขหรือไม่นะพรุ่งนี้มีทั้งคุณเอกพันธ์น้องทัพทิมนะครับ แล้วก็มีผมแล้วก็มีทีมงานนะครับหลายๆคน ที่ไปร่วมกัน โอเคครับคืนนี้ขอให้นอนหลับฝันดีนะครับทุกท่านครับขอให้นอนหลับฝันดี ขอมีแต่เรื่องดีๆพรุ่งนี้ตื่นมามีแต่ความสุขนะครับมีแต่เรื่องดีๆด้วย โอเค มันเร็วมากนะอ่านไม่ทันครับ ครับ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 สวัสดีทุกคนครับ โอเคโอเคสาธุครับพรุ่งนี้เดินทาง8 โมงเช้าครับ8 โมงเช้า รถออก8 โมงเช้านะครับพรุ่งนี้เดินทาง8 โมงเช้า ไอ้จูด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  งานหนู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  โอเค มาแล้วนะครับทุกท่านครับ สวัสดีครับผม โอเค คืนนี้ใครว่างสวดมนต์ด้วยกันนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ